ก้าคำวันเธอไทยไนมีปางสอนมาสามปีเยา้าเตะเอาเมื่อปีไตสองเฮงเกาสิบหกต่อถึงสองเฮงเกาสิบแปดปีไนเป็นปีปีทนสามเย้าอันตีมีปางสอนมาไนเป็นจุ้มแสงเต้นแลกรรมการหมู่วานอ่อนโฮกันเฮ็ดปางสอนมาอ่อปางสอนฟิงเงพุทธและลิกไลไตเฮ็ดเมืออข้าไมา่ในเหลือนฮาเหลือนหก ข้าวตั้งหนึ่งเหลินลูกเฮ็ดอันไมเ้เฮ็ดในเกาะมีสองปากป้ายกูปีค่ะอัอนไรพึกษสอนในปางสอนในเกาะเตะเอาเมื่อแปดมงกึ่งลูกเฮ็ดไรเจ้าคู่อ่อนกันมาไวพะลาสะเสเฮ็ดเจรหนิมนางสมาธิปว่านางสมาธิเยาาในเกาะอ,อ่อนกันแยกย้ายเมื่อเฮ็ลรีคองเผอมันเสต่อถึงสิบมงกุ้ง ลือลือกว่ากินข้าวตีเฮือนเพิมั่นเสต่อถึงบ่ายโมงซำอ่อนกันไมเ่เฮ็รนลิกแทงต่อถึงสามโมงปอวาถึงสามโมงเย้าในเกาะอ่อนกันห้องเพลง,งสึบมวนเซิร์จต่อถึงสี่โมงปอถึงสี่โมงเย้าในเกาะลูกเฮนอ่อนกันปอกเมื่อเฮิรนอาบน้าเฮ็ดการเฮิรนเสปอว่าเจ็ดโมงในเกาะอ่อนกันมา พึกพพอนกาพอนลายเสต่อถึงเกาโมงอ่อนกันปอกเมื่อเฮินนอนรับฝันลีค่ะรองอันอไรไมาเห็นลิกไต้ตีปางสอนในก็เป็นอันลีเต้ค่ะก็เปรว่วเป้อัมมีปางสอนให้ขึ้นมาไหนค่ะเขาก็อ่ำไรเฮ็นไรฮู้อ่ำม,มออานลิกไต้อ่ำฮู้ปืนไต้อ่ำฮู้ปืนไต้ปืนพลาไหนค่ะอ๋อแงพุทธและลิกไต้ี่ก็มีหลายภาษา เสื้อหนังลิกไต้ปืนไต้ปืนพลาปืนก้นกัดแขนฟิงแงพุทธาลองเย็นแงและลิกอังกฤษเมื่อในตั้งหูถึงรอ,องพลาตลาสังขาพิงแงลิกไต้จำแนวเงทุกท่าในในต่อในกลางแต่ใต้หันถึงดรื่อง,ง,ง,งีเล่กุลีเพชรจึงใครหื ลูกป่านไตตั้งหลายมาเห็นมาฮู้ว่าฟีแงพุทธาใต้เข้าในเป็นจังหือนเนี่ยแหละตาเตหูไ่ไหวเพราะว่าเขาเกิดมาเป็นก้นใตเนี่ยแหละเขาจึงมีหู่ไหวเขาออกจ่ายเลยมาอบรมฟงแงพุทธาในไรสัง่งฟองไรหลายมิ้วเขาออกมื่อมาเห็นก่มอมหู่ลิกใต้เมื่อมาเห็นก็ไรหู่ลิกใต้ ไรผู้ว่ากวนไตจื้อลาถุกลาดพิษไรหู้ลองฟิงแงพุทธาไต้ว่าเป็นเจ้าหื้อในข้าอ่อมมืออ่อนจ้างมือไปะฝุดปางสอนฟิงเงทพุทธาในดังไหวสีฝุดแจตัวนกันเจ้าหื้อทั้งดูอ่อนไต้ไรศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟิงเงการสอนฟิงเงทพุทธาในจจกตัวหรือจ่องดีดีนนอางใส่น้าันถึงหือโพลมาเลยกัน อันได้สอนมามื้อเรวนี่มือกําป่นนะเขาว่าเมืออันตีไปไล่มาเห็นดิกใต้ในก็เลืงฟินแง,งเลืองอ่อการแต่งตโคใต้อย่างใกอ็อําปอฮัดก็คือค่ะตั้งแต่มีการมาสอนลิกที่ไหนก็ผู้ผู้เลิงการลาดการย่างการเฮ็ด การการนุงโคว่าแต่นุง่งเนื้อหืออฮอม,มันก็จับเอาตีการเท่าตีเท่ากะตีตีเท่ากะกาันแล้วก็เมื่อก่อนในการคืนบัดรึ้นยังก็ฮัในะครมีแต่ก้นเท้ามาแต่เมื่อเร็วตั้งแต่จะพูเขามาสอนก็หลวนก็ฮัดใส่โคตไตฮัด ค้นมาวัดมาจ้องกันค่ะ